ไข่
เอาถูกยับลงไปไหนเจ้
อ่ะสบายดีพี่น้อง เบิดกูคู่คน
เหม็นดิ
เบิดสุมงสุบอน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มา
สบายดีพ่อพี่น้อง
กินข้าวแรงน้ำกัน
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน
เมนู เมนูหลักก็คือป่นกบ
สบายดีสุหมองสุบอนเนาะพี่น้องเนาะพ่อพ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
อันนี้ผักกระถิน
กินข้าวแรงนำกันพี่น้อง
อันนี้ผักเกษตร คนละอย่างกันเด้อพี่น้อง
อืมอืมอืม
ผักเต็มกระโตกเลยป่นกบ
ไข่
เอ้ยเหม็นนี่ในสิกินท้องมาดี
ที่เอากระตดแสนบอลคน บ่สบาย มีเทืองบ่อย
กินข้าวแรงเด้อพี่น้องเอ้ย ป่นกบน้อย
อืม อืมอืม
อืม
อืมอืม ของแสบพี่น้อง
อืมบ่กินบ่งัว
อืม
บ่กินต้มมาม่า มึงไม่อยากคนโคตรคนอยู่คู่มือ เจ้าเดี๋ยวก็คน
เด้อพี่น้องเด้อ ผักจะหล่นกระโตก ตดแห้งแล้วจักผักกาด
จนกู จนออกกูดังจุดตรวจ
นะครับ
ผักบงนี่กินดีหลายอย่างหนึ่งมาสายตา สองมาระบบขับถ่าย
อืมผาดัง
มันบ่มีตู้ อืมอืม อืม มาห้ามกะห้องป้าลุงกินข้าวนะแม่ กินข้าวนะไอ้แท้เด้อป่นกบ
อ้าว หักว่ะ
ไอ้แท้ก็กินป่นกบน้อยพี่น้องเอ้ย
มาหาถึงป่นกบหน่อยกับยังลูก
อย่าทิ่มเลย ยังกินอยู่ ลองเสียงไว้
กินกับยังมาหากินกับหน่อไม้ มาลูก
เสียงแทน
เอาน้ำให้หน่อยเจ้า ตักใส่เจาะเด้อ มาให้อ้ายนี่
ผักกาดสดพี่น้อง
อ่า
คนไทยจะเอิ้นผักกาดหยัง
ผักกาดแม่
มันแก่
อืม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 ยุ่ง ยุ่งยุ่ง
นี่พ่อญาติเข้าไปไหนพ่อเขา เสียปฏิโทษ
โอ้เป็นตามจิตซี่เนาะ
แซ่บเลย
ผักกาดนั่นเห็นนะกินกับจำปาเนี่ยแซ่บ
อืม
ปีพี่น้อง
ลากรีดน้ำมืออื่นนะ บุญ
อ๋อ
เอา เอาขอมีเงินเนาะ เขาติดหนี้ก่อน คนอย่างเลี้ยง
ยังทำอยู่ในตามันจะไปตาถูก
ตักน้ำก็ยันเดิด
ขอตามหาแทน
กูถากินไข่เน่าคุณแหละ แซ่บกว่า
ไป มาเขาเลย
น้อยมันบอกกินมันบอกอิ่มอ่ะ
อย่างกินน้ำตุน้ำแกงเนี่ยนี่แหละลูก
แตงเลยนี่พี่น้อง แตงไทยเอ้ย แตงเอ้ยแตงแตงไทยนี่แหละ คนไทยเอิ้นแตง
แตงลาวนี่แหละแตงไทยแตงเวียดอยู่ใส่ อืม
เห็นแต่ไม่ชอบ
มันกินพออันงอตัวมันยังพอ
อากาศมันจะคือบอกเก็บ
ตอนนอนเราไปเห็นน้ำบกหาม พี่อยู่มุ่งพี่อยู่พื้นอูพี่อยู่พื้นนี่
มันกิน
อืม
กินของมันก็ได้ อืม อืม
แล้วก็ตัวได้ว่า มันสูงมันสูง
เอาไปกินคนเดียวมันเป็นมันก็เป็น
มันจะกินน้ำมัน
หืม หืม
อาเทศน้องเหี่ยว
หืมหืม
ไข่แดง
เดี๋ยวไข่แดง
พอจับพอหยัดยันไม่ได้กิน
อืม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 ทำไมไปงามมาหา
เจ้าเจ้า มือแรงนี่ให้ก็เข่าเออมือแรงว่ะมืออื่น รอส้มเด้อพี่น้อง
เอาลูกพักกินกับป่นกบเอา แทน พักกินกับป่นกบเอา เอาเยอะ
อืม
เออมีหน่อไม้เลย
อืม
ยันว่าอยากกินผักกาด อืมเอาบ่ผักกาด
กินบ่ได้หรอกจ้ะ มันแหย่ดังลูก มันแหย่ดังมันแหย่ดัง
เอาบ่ลวกผักบุ้งนี่
มันแหย่ดังกินบ่ได้ แน่ อยากได้ใหม่อีก บ่ อยากได้ใหม่บ่เอาเอาเอา กินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อน
ได้ยินแต่เสียงพามกินกวบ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  หูกะอื้อ
ยังสั่น
ไข่เงาเอามาสิกิน
มันก็ป้าไม่ยังสั่น
นั่นเขาจะกิน
อืมอืม
ผมจะทำหมูกินไข่เน่า
ไปทดใส่คน หลายๆคน มันลงแรกแล้ว อ่ารู้แล้วเจ้า
เงาแห้งเลย
อืม อ่ะตัวนี้ ตัวนี้มันสั่นละปะ อืม
กำลังสิยื้อไปอัน <coughs> อ่าอันนั้นหน่อไม้
เด้อ
ก็แม่สิอยากได้อันนั้นมัน
เอา
ฝ่ายมันนะ
ได้แต่ปลายมัน
ชนะ
คนที่โต๊ะ
อืม
อืมอืม น่า เอาเอาลูก
แม่แล้วลูก บ่
อืม อืม
พี่น้องก็อยากเบิ่งอยากชมอยู่เนาะ เพราะว่าอันลายมือก็บ่ได้ มื้อมื้อนี้เช้านี่ก็แม่นบ่ได้กินข้าวร่วมกันบ่ เป็นหยังจังบ่ได้กินข้าวร่วมกันบ่กินแนวกิน อืม ใครอยากก็กินจกกินแล้วก็ไป
อืม
คือผ้าเหมาะนั่นแหละอันของกินคนถูกนะ เปรียบเสมือนนำหวยน้อง
นี่ลูกนี่นี่
อ่ามีก็มีพี่น้องเลย หลาย
มาแกล้งเขาเห็นยังแบบนี้เอาเอา
ยามบ่มีกะ บ่ได้กินข้าวแลงร่วมกัน
เสียประเด็ด
พามมันกูจำนึกกระแดก เอาเลยห้ำ เบิ่งแน่พี่น้องว่ากันนี่นะ
จักหายัง
ใครอยากได้คอมเมนต์เข้ามาเด้อ น้องแทนเนี่ย สองล้านห้า
มึงอยากได้ยังหำ
หน้าสิบธง
มึงหำสิเอาบ่สองล้านหานะลูก ฮะ นายไปอยู่น้ำป้าน้ำลุงบ่
ไข่ไข่
อืม
เอาไปคือโตกิน
ดี ดีไข่ขาวอย่างนี้
เรื่องนะเพาะไข่ขาว
นี่นี่นี่เอา อันนี้
นะ
ลาเด้อคือน้องเด้อความนะอิ่มเลยนะ
จะได้กินลูก
มาพี่มาพี่
เนี่ย เอา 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 เอาไข่ใส่ปากแม่ แม่ แม่
มันบอกกินเอาให้มันไปนำมันจะหักนะ
แล้วก็แหง่เห็ดขาดเลย
กินฮอตตา ขาดครับเนี่ยครับอะไรเลย
นะลูกอ่ะอ่ะ
แหง่ค่ะแง่แง่เรือร้อน
มันแก่แล้วมันแก่แล้ว
แก่ มันจะด้นแหละ
โอ้ จนขึ้นบัตาดัง
อืม
กินเป็นเหล้าเลย
เหล้าแล้ว
แค่แม่ว่ากระเพาะขึ้นก็กินแล้วลงโลด
อันนี้ข้างในเด้อ เล่มเอานะมือนะก็ได้ อืม
อืมอืม
อ้าว ผู้มากินหน่อไม้นะ ว่ามันค่าคอ
เบิ่งไฟดู
ไข่
อิ่มบ้าง กินข้าวนะอิ่มบ้าง อิ่มแล้ว บอก
เขายังติดมืออยู่พี่น้องยังสิใหญ่อยู่
อืมมันไอ้ที่โอ้โทษเด้อคันเอานะนะ
เอา
หลายปีนสิ
เปรี้ยว
อืม มันเปรี้ยวนะ
มีทางเดียวนะสิไง มันจิตก็ไม่ห้าง
อืม
บ่ไหม
อืม
มีของ
มันป่า
จามจุก
อืม จุกเดียวทำนั่ง พ่อจุดไปเป็นใหม่ ยังเลย
จุกเดียวพอ
อืม
เพิ่มพอตุกซะ
ไอ้บ่เขา เอาอีบ่ เอาบ่หรือบ่เอาบ่ ทำเขาบ่ เอามาสิ
แซ่บแห้งพี่น้อง แซ่บโพดแซ่บโพ
อิ่มแล้วคำนะ ฮะ
เอามาสิเนี่ย มานั่ง
อืม เราไปเห็ดถ้วยความเด้อ
อีคิวสั่ง ไอหัวโลด ไอหัวโลดต้นน้ำแต่เด็ก
ยุ่งเด้อ ยุ่งหลายหลาย
มาให้แน่นได้ลูก อืมบางครั้งก็อยากกินใส่กระโตคือหมู อืม มื้อหน้าละแต่งให้ผ้าหนึ่ง
อืมอืมอืม
เนาะลูกเนาะบางครั้งก็อยากกินใส่กระโตบ่ลูกอืม บางครั้งก็สิเอาอีกผ้าหนึ่งบ่ อืม แม่ใหญ่บางครั้งก็ซื้อผ้าผู้แห้งแล้วลูกอือเอาผ้าเดียวน่ะก็พอแหละเนาะ อืม อืม หมังแห้งบ่หน่อไม้นะ มื้ออื่นเลยบางครั้งไปหาเด้อ นี่แหละ
อ้าวแต่นี่ก็จะถึงทางนี้
อืม อืม
ถ้าเทิงนี่บ่มี
นี่
ลาเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแคทในเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆ